อ้าว แม่เสมอสวัสดีครับ มัวจะเข้าไปตั้งค่าอยู่ <laughs> ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา ผมก็ว่าเอ๊ะมันทำไมไม่ได้ประมาณนั้นได้ยินเสียงไหมเอ่ย วัดนี้เป็นวัด คอเลือก ตำบลสัปดูอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนบ้านฮัก แล้วใส่ประแจก่อนครับผม โอเคใส่แล้วน้องจีรวรรณสวัสดีครับ วัดก็เหมือนวัดไม่ค่อยมีพระกันเลย ร่มรื่นดีหน่อยก็เลยเข้ามา แม่เสมอสวัสดี จากน้องจีรวรรณ พี่จีสวัสดีจากแม่เสมอชาแนลเนาะ ก่อนฮัก บ้านฮัก น่ารักจังกินทำกินเนาะแม่เสมอสวัสดีครับ ตรงนี้นกนกพิราบอยู่บนโบสถ์นะเยอะนะ เสียงดังจ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊ก ขอบคุณมากมายขอบคุณกำลังใจเนาะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ ไม่มีอะไรมาตั้งถือเอา <laughs> แม่จีสวัสดี จีรวรรณชอบจังบรรยากาศแบบนี้ร่มเย็น ใช่ครับ รอบๆตรงนี้ก็มี ร่ม ร่มรื่นอยู่ในวัดบรรยากาศอยู่ในวัด นะ ค่อยๆเลื่อนไปเดี๋ยวเวียนหัว นะ วัดก็ไม่โตหรอกครับ แม่เสมอวัด วัดใหญ่มากค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลา ฝั่งตรงนู้นตรงป่านั้นก็จะเป็นหอระฆังแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่หน้าโบสถ์ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากมายครับที่แวะเข้ามา ผมไม่ได้หลายวันแล้ว อีกอย่างหนึ่งไหล่เสีย โดนรถชนน่ะ ก็เลยมารักษาอยู่ที่นครสวรรค์ ตากฟ้านครสวรรค์ก็แวะมาหาลูกสาวอยู่เพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียร บ้านเดิมก็อยู่นี่แหละอำเภอวิเชียรนี่แหละจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ก็ขอบคุณมากมายครับผมไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว เอาเอารถ ไป ลงเองเลยเหรอ รถ รถก็มีแต่รถเก๋งของลูกแหละ แกไปรับ มารักษาที่นครสวรรค์ ก็ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ก็ยังไม่หาย ก็เลยพักผ่อนอยู่กับลูกสาว อยู่ที่หมู่บ้านคอเลือกตำบลสัปดูอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ จ้าน้องจี เอาเป ไปผูก ใช่ครับผม ถ้าเปผูกนอนตรงต้นไม้นะพอดีเลยตรงนั้นนะ เยอะ ไม่งั้นก็เอาเสื่อมาปูในโบสถ์นี่นอนเล่น <laughs> เพราะว่าพระพระมีอยู่ฝั่งกุฏิฝั่งนู้นมีแค่สององค์มีมีแค่สององค์ในวัดนี้ สาวเราใต้สวัสดีค่ะ เนาะ จากกรบ้าน บ้านฮัก หนึ่งน่ารักจังเนาะพักทำกินเนาะ แต่เราก็จะเพี้ยนอยู่เลย นกนะข้างบนนะเยอะ นกพิราบเยอะ สาวเราใต้อุบล สวัสดีคุณกรณ์ เราจะขึ้นสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็พอแล้วไม่ขึ้นเยอะ เอาคุณย่าสวัสดีครับผม ไม่ได้แจ้งใครเลยคุณย่าคุณดวงสวัสดี เลิฟหกคุณย่าเนาะ จอดจอดครับผมขอบคุณมากคุณย่า ขอบคุณคุณย่าขอบคุณคุณดวงขอบคุณ ใครเนาะภาษาอังกฤษ ใส่ให้แล้วครับผม สาววาลินเนาะ สาววาลิน สาววาลิน เดี๋ยวใส่ประแจให้ก่อน โอเคใส่ให้แล้วครับผม อ้าวบ้านฮักยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม ว่าใส่แล้วยังอ่ะ อ่าโอเคใส่แล้วครับผม ขอบคุณที่แวะมาเนาะ ทัก รอบค่ะ สาววลินคนงามเนาะ มัดรวมใช่ไหม ทักลอยค่ะ ทักรอบห้องนั่นแหละเนาะ อ่านให้ถูก อ่านให้ถูกเจ้าบ้าน <laughs> นะคะขับรถอยู่ค่ะ จ้า ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมายครับผม เราก็ชอบลมๆนี่เนาะ เออหันมาตรงนี้ค่อยชั่วหน่อย อ่านรู้เรื่อง แสงไม่ย้อน คุณกรณ์บ้านฮัก น่ารักจังทำกิน ส่งดอกไม้มา ขอบคุณมากๆ คุณย่า ส่งหัวใจมาขอบคุณ คุณดวงขอบคุณสาววาลิน ขอบคุณภาษาอังกฤษด้วยครับผม ผมขอตัวก่อนครับ ครับผม ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา เป็นกำลังใจให้ บ้านฮักสวัสดี จากสาววาลินคนงาม แว้นต่อครับ ครับผม ขอบคุณมากมายครับผม มาดีกว่าไม่มาเนาะ บ๊ายบาย อีกไม่นานครับผม อีกเก้านาทีก็ลง ไม่ขึ้นนานครับผม ขึ้น ขึ้น ขึ้นยาวกว่าคลิปหน่อยนึงก็ใช้ได้แล้ว ครับพี่สาววาลิน จากคุณกรณ์บ้านฮักเนาะ แว้นไปหาสาวๆใช่ไหม <laughs> ตามสะดวกครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมาย ที่แวะมาส่งกำลังใจ ตอนแรกว่าขึ้นไม่ได้ เอ๊ะ ไปใช้เน็ตบ้านลูกสาวนะ พอมาตรงนี้ก็ต้องกดไอ้อันนั้นออกถึงจะขึ้นได้ ต้องใช้เน็ตมือถือ คุณดวงแม่เสมอ ทักทายจากคุณดวงเนาะ เราก็ไม่ค่อยไม่ชอบตากแดดซะด้วยที่เราเดินผ่าแดดไปมันก็จะร้อนเนาะ <laughs> ตรงโน้นเป็นหอระฆัง แดดคงจะร้อนใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีครับผม สถานที่ในวัด นะ ถ้ามีเปลมาผูกนอนน่ะดี เย็นสบายดี เหลืออีกเจ็ดนาทีก็ลงแล้ว ขอบคุณมากมายครับผม ดอกหญ้าเนาะ อ๋อ ช่องของ หันษาเนาะ น้องหันษาขอบคุณมาก ใส่ประแจให้แล้วนะ ดอกหญ้าบ้าน อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอเคครับผม เลิฟสิบ ดอกหญ้าบ้านนาชาแนล ใครหลงมาผมใส่จับประแจใส่หมดแหละ ไม่หวงครับผม จะได้ไปแวะหาเพื่อนๆได้ ถ้าไปบ้านไหนถ้าไม่มีประแจใส่ก็อยู่ไม่ได้นาน เพราะว่าเราดันสติกเกอร์ให้เขาไม่ได้เนาะ สวัสดีทุกท่าน ใส่ประแจก็ไปหาคนนู้นได้ เออ มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ อย่างน้อยก็ต้องไป กดติดตามกันก็จะได้เพิ่มยอดซับ จับไม้จับมือกัน เวลาพิมพ์นะไม่เห็น ตัวหนังสือ เลยค่ะ อ๋อ เติมพลังบวกให้กันนะดีครับผม จับมือจับไม้กัน กอดคอกันไปเลย ดึง ดึง ดึงแขนกันไป ผูกข้อไม้ข้อมือกัน จะได้เพิ่มประมาณนี้ สวัสดีพี่ติ๊ก ติ๊กย่าเนาะ ผมก็อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษชื่ออะไรเนาะภาษาอังกฤษ คุณบีเนาะ เอาง่ายๆนะคุณบี บี เอ อะไรก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าไม่ได้เรียน <laughs> ไล่ไม่โจรสวัสดี เดี๋ยวใส่ประแจให้ก่อน เดี๋ยวหาว่าไม่ใส่เสื้อเกราะให้เลยเนาะ ไล่ไม่จนใช่ไหม ใส่เสื้อเกราะก็ค่อยยังชั่วหน่อย ขอบคุณมากๆเด้อไล่ไม่จน เป็นโคราชคือกันเนาะ นี่ก็คนโคราชเนี่ยเกิดมาจากนั่นแหละอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา บ้านเกิดอยู่ที่นู่นแหละที่โคราชนั่น ไล่ไม่โจรสวัสดีจากดอกหญ้า บ้านนาชาแนลเนาะ ทักทาย เหมือนบ้านรองหันษาจังเลยใช่ไหม น่าจะใช่นะ ถ้ามองไม่ผิด สวัสดีครับคุณบัวสุวรรณอ๋อชื่อบัวสุวรรณใช่ไหม ก็ต้องอ่านตามเขานะเนาะเขาอาจจะรู้จักกัน นกบินไปไหนไม่รู้ อ๋อใช่ใช่ใช่บ้านรองหันษาเนาะรองหันษา ขอบคุณกำลังใจอีกสามนาทีก็ลงครับผม ไล่ไม่โจรสองหอนานไงใจดีด้วย รูปหล่อไม่พอใจยังดีอีก เติมให้กันดีครับผม ต่างคนต่างเติมต่างคนต่างเติมดี ดีมาก ไล่ไม่โจรขอบคุณมากครับประมาณนี้ เอาไปเลยสองห่อห่อเดียว แกบอกว่าไม่พอ เดี๋ยวเบิ้ล ถ้าเป็นอาหารก็เบิ้ลหน่อยนึง <laughs> ได้อิ่มเนาะไล่ไม่จนใช่ไหม ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณมากมายที่แวะเข้ามา อีกสองนาทีก็ลงครับผม ขึ้นยี่สิบนาทีก็พอ พี่ดอกยาสองหอนานรูปหล่อไม่พอใจดีด้วย คุณบีเนาะ ตัวบีนำหน้า ตัวเอ เอ บี <laughs> อะไรอยู่ข้างหน้ากล้อง ใช่เหรอ ตรงนี้เป็นป่าหญ้า มีด้วยเหรอ ข้างหน้ากล้องพูดแล้วพาให้ขนลุก <laughs> มองเห็นอะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ อะไรอยู่ข้างหน้ากล้อง แสดงว่าเป็นสัมผัสที่หกแน่นอนเลย คุณย่าส่งหัวใจ กอดกอดคุณวีขอบคุณมากค่ะ สงสัยเป็นสัมผัสที่หกแน่นอนเลย พอทักมาปุ๊บเราขนลุก <laughs> อ่าโบกมือได้เลยครับผม ได้ยี่สิบนาทีเป๊ะละ ขอบคุณมากมายสวัส สวัสดีไล่ไปจนสวัสดีคุณย่า อ่าทักกันก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหาว่ารีบเนาะ ครับผม โบกมือเลยครับผมจะได้ลงไปหาเพื่อนๆกันเนาะ ผมก็ไปไม่ได้กี่บ้านแล้วครับช่วงนี้ช่วงนี้ส่วนมากไหลก็ไม่ค่อยดี รถชนยังไม่หายเลย เขาให้ไปปล่อยปลาไหลสองตัวเมื่อวานเนี่ยปล่อยทางน้ำไหล ดวงไม่ดีตกคอขาดนะคุณย่า ขอบคุณมากๆครับลงแล้วครับผมขอบคุณมากๆบ๊ายบายครับผม อืม